สวัสดีครับคลิปแชร์ประสบการณ์สร้างบ้านมาอีกแล้วครับวันนี้จะมาพูดถึง เรื่องของช่วงสำคัญนะของการสร้างบ้านที่ ผู้เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยควรจะมาใส่ใจรายละเอียดตรงจุดนี้เพราะว่าถ้าเลยจุดนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถตรวจสอบได้จุดนั้นก็คือเรื่องของโครงสร้างนะครับ ด้านล่างเนี่ยครับนะก็คือพวกคานเหล็กเสาเข็มอะไรต่างๆที่ถ้ามันเลยเวลาไปแล้วเราจะไม่สามารถตรวจได้เลยเพราะว่าจะมีการฉาบปูนปิดนะตรงจุดเนี้ยเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยถ้ามันเลยเวลาไปแล้ว ฉะนั้นถ้าคุณไม่มีเวลาก็ควรจ้าง คนมาดูแลแทนวิศวกรอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ถ้าคุณมีเวลาก็
ฝันฝัน ฝันฝันรูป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  รูปรูปข้างหน้าหน้า
มาดู แต่มาดูอย่างเดียวไม่พอครับคุณต้องมีความรู้ ติดมาด้วยบ้างเพราะว่าไม่งั้นคุณก็จะไม่รู้เลยว่า
ไม่ได้แล้วเรียบร้อย
ในแบบเขาระบุมาเป็น มาตรฐานไหนครับขนาดเหล็กเท่าเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมันจะได้ดูเป็นก็แนะนำว่าตรงจุด
ใบเด็ด
ในส่วนนี้ควรจะมาเช็ค
ตรงนี้เอียงแล้ว
ทุกขั้นตอนนะครับถ้าไม่ว่างก็ให้คนอื่นมาแต่ถ้าเกิดว่างเราก็มาเองถ้าเรามีความรู้ นะครับ ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเจอหลายรายมีช่างที่ดีแล้วก็ไม่ดีช่างบางคนก็ลักไก่ครับใช้ของไม่มีมาตรฐานมาทำให้เราอันนี้มันจะมีผลเสียนะครับต่อให้เรามีเงินขนาดไหนแต่สุดท้ายได้บ้านราคาไม่คุ้มเลยครับฝากไว้ครับผม